เราจะมาดู เทศกาลดอกไม้ไฟของอ่าวคาราสึจะจัดขึ้นทุกปีช่วงกลางเดือนกรกฎาคม เราพักกันที่สถานีซากะเราก็เลยนั่งรถไฟมาเมื่อสักครู่ จากนี้ก็กำลังจะเดินไปอีก 15 นาทีไปแถวๆปราสาทคาราสึ เป็นครั้งแรกของเราเลยล่ะที่ได้มาดูเทศกาล งานดอกไม้ไฟ จริงๆคือเราไม่ได้เปิดแมปจริงๆเดินตามล้วนๆ <laughs> น่ารักเนาะ มีของกินขายด้วยโอ้คนแน่นมาก ชาไข่มุกยั่วๆจ้า นี่ขนาดอากาศครึมๆเนี่ยมันยังคนแบบ คนคึกคักอยู่เหมือนกันที่คนจอแจเมื่อกี้คือซื้อของกินกันอยู่ เราได้อาซาฮีมา มองเห็นปราสาทคาราสึอยู่ไกลๆนู่นบนเขา จะเริ่มเวลา สองทุ่ม นะคะซึ่งตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว มาถึง คนเยอะมาก อีก10 นาทีคน แน่นแล้วนะ อากาศก็เย็นๆนะ โอ้ อลังเวอร์อะ เอออย่างกับดอกไม้เลยอ่ะ อุ้ย โอ้ เมฆอุ้ยอลังอ่ะ สุดยอดมาก
สูงมาก
เออ
อันนี้ดอกปิด
ตอนนี้ดูกันเสร็จแล้วกำลังเดินกลับสถานี คือแผนที่มันบอกให้ไปทางนี้ ทางลัดหรืออะไรไม่รู้ไม่มีคนเลยอะ <laughs> ทั้งที่คนกลุ่มใหญ่เขาไป กันอีกทางหนึ่ง รีบกลับมาขึ้นรถที่คาราสึ รถเป็นต้นสายด้วย เพราะว่ามันต้องจอดอยู่แล้ว เต็มไปแล้วมั้ง กลับมาถึงสถานีซากะแล้วค่ะ มันก็ดึกหน่อยๆ
ไม่หน่อยแหละ
<laughs> จะ5 ทุ่มแล้ว กลับมาถึงที่พักแล้วเรานั่งรถไฟเที่ยวสุดท้ายจากสถานีคาราสึเราเดินมาก่อนนะเดินมาที่สถานีคาราสึซึ่งก็นานเหมือนกัน แล้วก็ ใช้เวลาจากคาราสึมาซากะเนี่ยประมาณ อีก1 ชั่วโมงกว่าๆก็ยืนตลอดทางเลยเพราะว่าคนเยอะมากคนก็ไปดูไอ้นี่แหละไปดูดอกไม้ไฟนั่นแหละ งั้นดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องออกไปตลาด โยคุโบะ ตลาดปลาเนาะ ตลาดเช้าเฉยๆนะไม่ใช่ตลาดปลา plan ว่าจะออกสัก6:15เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนอน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ